สวัสดีครับทุกคนครับ พบผม Narong Channel ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องมาเล่าอีกแล้วนะครับทุกคน เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับพี่น้อง สปป.ลาวของพวกเราเนาะ <laughs> รู้สึกว่าซีเกมปีนี้นะครับดราม่าจะเยอะมากเลยนะครับทุกคน ล่าสุดอันนี้ไม่ใช่ดราม่าฝั่งเขานะครับ เป็นดราม่าฝั่งพวกเราเองนะครับ ซึ่งคนไทยเนี่ยเขาแปลกใจนะครับว่าทำไมของ เขาเรียกว่าอะไร ของฝากนะ ที่พี่น้อง สปป.ลาว นักกีฬาของเขาเนี่ยได้มารีวิวนะครับนะ ได้มารีวิวแล้วตกใจครับทุกคน คนไทยเห็น ผมก็ยังตกใจเลย เฮ้ย มันตกลงมันถุงยังชีพหรือว่า <laughs> มันเป็นอะไรกันแน่ทุกคน ไม่น่าเชื่อเลยนะครับนะ แทนที่จะเป็นพวกตุ๊กตาเนาะ ตุ๊กตาซีเกมเนี่ย ของที่ระลึกนะ ที่มันหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้ว อะไรประมาณ มันน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าปีนี้มันเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห ขำครับทุกคน ขำอ่ะ อายครับทุกคนนะ ที่จริงแล้วไอ้พี่น้อง สปป.ลาวเขาก็ไม่ได้อะไรนะครับนะ นักกีฬาเขาก็ไม่ได้อะไรหรอกนะครับ แต่ว่าเนื่องจากพวกเราเป็นเจ้าภาพนะครับ มันแทนที่จะมีอะไรที่เป็นอันนั้นนะ ที่มันบ่งบอกความเป็นไทยหน่อยนะครับ เป็นของที่ระลึก เป็นตุ๊กตา เป็นพวกไอ้ของอะไรที่มันหายากนะครับ ไม่มีซื้อ ซึ่งเราทำเองอย่างเงี้ยนะ มันน่าจะเป็นของแบบนี้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่พี่ตกใจก็คือ มันมีทั้งเบอร์ดี้ โอเค เบอร์ดี้ แล้วก็โอเค ไม่พูดดีกว่าแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูนักกีฬาของพี่น้อง สปป.ลาว เขารีวิวกันเลยนะครับทุกคนว่าเป็นยังไง สุดยอด
โอ้ ซีเกมไทยนี่ ມື້ນີ້ຊິມາຣີວິວກິບເຊັດຂອງໄທເດີ ວ່າຊິໄດ້ຫຍັງ ມາເບິ່ງ ມາ ຈີກໄປເລີຍ ກ່ອນຊິເຫັນຂ້າງໃນນີ້ ເຮີ້ຍ ດຳອະລັງການ ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງ ມາເບິ່ງນຳກັນ ໂອ້ ແຕ່ວ່າຈີກຍາກເລີຍ ໂອ້ ແລກໆຄືຖົງ ຖົງ
อ่าน อ่านได้ไหม อ่าน
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
ซีเกม
ซีเกม 2025 ແລ້ວນີ້ເດ້ ຂ້າງໃນມີຫຍັງເນາະ ອັນດັບແລກ <laughs> ຜ້າປິດປາກ ມາ ເຮົາຄົນ ເຮົາມັນต้องมี ของมันต้องมี ກັນຂີ້ຝຸ່ນໄດ້ດີສຸດ
ຊັອດຟີລເລີຍກູ
ໜຶ່ງ ມາທີໜຶ່ງ ໂອ້ໂຫ ຖົງຜ້າ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ແມ່ນຫຍັງ
ເຄື່ອງໃຊ້ກູວ່າ
ມາລຸ້ນນຳກັນ ທຳອິດມາຊັອດຟີລເລີຍ ໂອ້ ເບີດີ້ ເບີດີ້ ມານີ້ຄັບ ເບີດີ້ຄັບ ສອງມາລະເບີດີ້ຄັບ ເບີດີ້ ຕໍ່ມາ ມາເປັນ ໂອ້
ເປັນເຄື່ອງຊູກຳລັງກາຍ.
ເຈວລີ ເຈວລີ ໄວ້ກິນຍາມເຫື່ອອອກ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ມາທີສອງ ຊັອດຟີວອີກ ມາເທື່ອທີສາມ ມານີ້
ກ່ອງຫຍັງ?
ມາເປັນກ່ອງໃຫຍ່ ບາດນີ້ກ່ອງໃຫຍ່.
ລຸ້ນກັນ.
ລຸ້ນກັນ ມາລຸ້ນນຳກັນ ມາເບິ່ງບາດນີ້ ມາເບິ່ງນຳກັນວ່າມັນແມ່ນອີ່ຫຍັງເນາະ. ມາເບິ່ງກ່ອງສຸ່ມເດີ ກ່ອງສຸ່ມເດີ ໄອ້ນ້ອງເຮົາເດີ. ແທນ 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 ອ້າວແລ້ວ ມັນແມ່ນອີ່ຫຍັງອັນນີ້ ອີ່ຫຍັງອັນນີ້?
ໂອເຄ
ຈອກາເຟ ຈອກາເຟ ກັບຖ້ວຍກາເຟ ຈອກາເຟ ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້? ແຕ່ວ່າໄດ້ເລື່ອງນີ້ ໄດ້ເລື່ອງ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຄອນເທັນຊື່ໆເດີ.
ໂອເຄ ໂອເຄລະ
ເບິດແລ້ວ.
ບໍ່ມີທອງບໍ່? ມີທອງບໍ່? ມີທອງບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ໂອເຄ ຊອງແດງ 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 ມີຫຍັງແດ່?
ກິບເຊັດຫຍັງເນາະ?
ກິນກາເຟ.
ໂອ້ ຫຍັງ ເດີມໍລິຟຕໍ ບາງກະປິ ນີ້ຄັບ. ນີ້ ອັນນີ້ບໍ່ເຂົ້າໃຈເລີຍ ມັນແມ່ນອີ່ຫຍັງເລີຍ ບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ແຕ່ວ່າມັນເປັນ ໂອ້ ມັນເປັນ 500 ບາດ ໃບ 500 ບາດ.
ກິບເຊັດກິນເຂົ້າ
ເຊັດເດີ ກິບເຊັດ. ໂອເຄ ຕາມນີ້ ຕາມທີ່ຣີວິວ. โอเคครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับทุกคนครับ ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับนะ อันนี้เป็นเฟซบุ๊กของพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ ที่เขาได้มารีวิวชุดกิฟต์เซ็ตนะครับ ชาวเน็ตก็แห่กันแซวกันเยอะมากเลยนะครับ ว่านี่มันของขวัญหรือว่าถุงยังชีพกันแน่นะครับ มือเริ่มตกแล้ว อันนี้ก็สิมีพนักงานถือกล้องครับ <laughs> พนักงานถือกล้อง อ่ะ ถือ ถือ อ่ะ ถือดีๆ ถือตรงๆ ข้างหลังก็จะเป็นวินเทจครับ สตูดิโอวินเทจ บรรยากาศ นี่ครับทุกคน มา เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาอ่านคอมเมนต์ของพี่น้องชาวไทยดูนะครับ ว่าเขามาแซวอะไรบ้างนะครับ <laughs> อันนี้ซีเกมครั้งที่ 33 นะครับ นะ บอกเลยครับ โอ้ เปิดมาแต่ละอย่างเนี่ย โอ้ เห็นไหม หน้าตาของเขาเนี่ยถึงกับงงเลย มันเป็นของขวัญหรือว่าถุงยังชีพกันแน่นะครับ เรามาฟังคอมเมนต์แรกนะครับ คนนี้เขาบอกว่าอยากเป็นเจ้าภาพบอลโลกจนตัวสั่น เออ จริงนะ ไทยเราเนี่ยอยากเป็นเจ้าภาพบอลโลกนะครับ แต่ไม่รู้ว่างบประมาณจะหมดไปกี่พันล้านนะครับ นะ ซีเกมครั้งนี้ไม่รู้ว่าไปกี่พันล้านแล้วครับ คอมเมนต์นี้เขาบอกว่าจริงๆ อ่ะ ถุงซีเกมอ่ะ มันต้องได้อะไรอ่ะ ทุกคนจะเห็นทุกปีไหม มันจะมีตุ๊กตาซีเกม เอเชียนเกมแบบเนี้ยอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นอ่ะแล้วก็ นิดๆหน่อยๆนะครับนะนั่นสิ่งที่เขาอยากได้นะครับนะ ดีนะไม่มีปลากระป๋องอ่ะ นะ ยังมีแมสอยู่นะแมสเพื่อดูแลสุขภาพนะมีฝุ่นช่วงนี้นะครับโควิดยังไม่หายนะแต่ว่าคนไทยเขาคนนี้ว่า กูอายชาวโลก <laughs> คนนี้เขาบอกว่า ลาวคาดหวังอะไรกับถุงพวกนี้คิดว่าเปิด ต้องเจอมือถือหนึ่งเครื่องหรอ ไม่ครับทุกคนพี่น้องสปป.ลาวเขาแค่รีวิวเฉยๆนะครับรีวิวความเป็นจริงว่าเขาได้อันนี้อันนี้นะแล้วก็ที่ตกใจที่เขาตกใจผมว่าที่เขาได้ก็คือไอ้ ถ้วยที่ตาม ทุกอย่าง20 บาทนะครับทุกคนถ้วยกับช้อนนั่นแหละผมก็ยังตกใจเลยผมเห็นว่าเฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอเป็นถ้วยเป็นอะไร gift set ถ้วยอ่ะโอ้โห อ่ะ gift voucher ไอ้บางกะปิอะไรที่สปป.ลาวเขารีวิวนะโอเคอยู่อันนั้นก็โอเคอยู่นะแต่ว่าเขาจะมีโอกาสได้ไปอันนี้หรือเปล่า บางกะปิเขากลับไปประเทศสปป.ลาวเขา นะไม่รู้ว่า gift voucher เนี่ยมันจะมีหมดอายุหรือเปล่านะครับรวมอีกไอ้เบอร์ดี้ก็พอเบอร์ดี้เนี่ยก็พอได้นะครับพอได้นะขอไม่ให้เป็นปลากระป๋องก็พอนะครับ แล้วก็แมส ก็เรื่องสุขภาพก็ถือว่าดีนะครับนะ เรามาฟังคนนี้บอกว่านักกีฬาโกงกูก็อายพอแล้ว พอมาเจอ gift set ถุงยังชีพอีก จะให้อายเป็นปีเลยเหรอ มันจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่า อู่รถ อยู่ข้างครับอู่รถอยู่ข้าง โอเคครับมากันต่อคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ยังกะไปสอยดาวงานวัด จริงเนาะ <laughs> ผมชอบที่แกพูดว่ากล่องสุ่มว่างั้นกล่องสุ่ม <laughs> กล่องสุ่มครับมีกล่องสุ่มด้วย คนนี้เขาบอกว่าที่จริงอ่ะน่าจะเอาเครื่องหัตถกรรมใส่สินค้าของชาวบ้านที่ทำ handmade วันนี้โอเคอยู่นะ มีคุณค่าทางจิตใจและเป็นการโปรโมทสินค้า ชุมชนท้องถิ่นราคามันก็จะสูง มากนะของชาวบ้านทำจริงนะครับ handmade ดีเลยแบบนี้โอเคเลยนะครับนะ คนนี้เขาบอกว่าอย่างน้อยได้เป็นเสื้อหมวกแก๊ปหมวกแก้วน้ำก็ยังดีฮ่าฮ่า ก็จริงนะครับแล้วก็เป็นรูปซีเกมรูปอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นสัญลักษณ์ซีเกมแบบนั้นน่ะน่าจะโอเคนะครับ มีเบอร์ดี้น่าจะเป็น โฆษณาให้นะครับเบอร์ดี้ นะ คอมเมนต์นี้เขาบอกว่าอายแทนซีเกมกีฬาระดับภูมิภาคไม่พร้อมจัดทุกอย่างถ่ายทอดสดก็มี บางกีฬาหูจะปวด ที่มาอันนี้เขาบอกว่าไทยเรานี่เนาะบางเรื่องก็ทำให้ภูมิใจแต่บางเรื่องก็ทำให้อายฮ่าฮ่าฮ่า คนนี้เขาว่า ขอโทษนะยังขาดมาม่ากับปลากระป๋องใส่ไปไม่ครบขอโทษด้วยนะครับ นะแมสเรามีโบให้ด้วยนะเธอจริงนะมีโบให้ด้วยนะแมสนะ สงสารผู้รับเนาะ ไม่รู้ว่าจะมี กี่คน ไปรีวิวอีกนะครับนะต่างประเทศ โอเคทุกคนเรามาอ่านกันต่อนะครับ คนนี้เขาบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงนักกีฬาทุกคนแหละ โคตรอายเลยซีเกมไทยเจอพันเรื่องแต่ละวัน จริงๆก็เจอแต่วันแรกเลยนะครับ วันที่เพลงชาติลาว ไม่เปิดให้เขาร้องสดนะครับ คนนี้เขาบอกว่าโอ้ยเธอก็อย่าคิดอะไรเลย เข้าใจคำว่าเล็กๆเล็กน้อยๆไหม เขาจะไม่ให้ก็ได้นะอย่าคิดมากนี่ครับทุกคน แต่คนไทยเห็นแล้วโอ้ยน้ำตาจีไหลดีใจแทนน้อง ได้แมส ได้ถ้วยช้อนด้วยสุดยอด คนนี้บอกว่า อย่ารีวิวค่ะ กูอายเขา ลาวบอกคิดหยังดอกดีใจด้วยซ้ำแต่สำหรับประเทศอื่นน่าจะคิดอยู่นะอันนี้จริงๆนะครับทุกคน นะ เราก็รอดูนะว่าเขาจะมีการรีวิวอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆ คนไทยนะครับเขาอายนะคนไทยเขาอายพอได้มาเห็นอะไรแบบเนี้ย คืองบก็เยอะนะครับเป็นตุ๊กตาก็ได้นะทุกคน ประมาณนั้นอ่ะเป็นตุ๊กตาก็ได้เป็นหมวกก็ได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ อย่างน้อยก็ได้ถ้วยใส่แกง <laughs> ฮาจริงครับได้ถ้วยใส่แกงนี่คือสุดๆแล้วนะครับมาดูมาฟังไงของพี่น้องสปป.ลาวเขาไอ้คอมเมนต์กันบ้างนะครับ คนนี้ครับว่า จากสปป.ลาวจากใจคนลาวค่ะไม่เป็นไรค่ะ เราคนลาวนะเข้าใจเพราะเราเรียกว่านี่คือน้ำใจค่ะเราไม่ได้ยึดติดกับของมีราคาเรายึดติดกับคำว่าน้ำใจ นะที่ดีต่อกันค่ะ ของที่ได้มาเราถือว่ามันมีค่ามากแล้วค่ะจากใจสปป.ลาวนะคะ คนลาวคนนี้เขาบอกว่าพวกเราในฐานะคนลาวไม่ได้หวังสิ่งของมีค่า หวังแค่น้ำใจ พี่น้องไทยลาวคือพี่น้องกันไม่ได้อะไรมากมายคนไทยไม่ต้องเป็นห่วงจากสปป.ลาว นะครับ คนนี้เขาบอกว่า ขอบคุณนะ จากใจสปป.ลาวแค่มีให้พวกเราก็ดีใจ ครับ คนนี้บอกว่า ต้อนรับพี่น้องลาวดีมากค่ะ ชอบมากๆ ขอบคุณพี่น้องไทยนะคะ บ่เป็นหยังเด้อ สำหรับของส่ำนี้ก็มันเป็นน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ไม่มีปัญหาเด้อ ได้ส่ำใดกะเอาคือเก่า ได้น้อยได้หลาย ก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ จากพี่น้อง จากใจคนไทย เห็นไหมทุกคน เห็นไหม พี่น้อง สปป. ลาว แล้วเขาว่าก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่เป็นไร คนนี้ก็บอกไม่เป็นไรนะ ก็มีบางคนนะ ก็มาบอกว่าเขาตั้งใจให้ บางคนก็บอกว่าทำไมได้แบบนี้ แต่ส่วนมากล่ะ เขาก็ไม่ได้อะไรนะครับ พี่น้อง สปป. ลาว เขาก็ยินดีนะครับ เป็นน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ที่จริงได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ว่า ก็ไม่ได้อะไรนะครับนะ แต่ว่าดราม่าที่ไทยเนี่ยมันหนักไง เพราะว่าเรื่องของงบประมาณเนี่ยทุกคนนะ เรื่องของงบประมาณเนี่ย มันก็เป็นดราม่าแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาหลายอย่างเกี่ยวกับการเปิดซีเกมส์นะครับ แล้วก็เรื่องของความไม่พร้อมที่เจอปัญหาตั้งแต่วันแรกนะ คนไทยรู้ดีนะครับว่า <laughs> ประเทศไทยเนี่ยเป็นยังไงเวลาจัดงานจัดอะไรนะครับนะ แต่ที่แน่ๆ ก็พี่น้อง สปป. ลาวไม่ได้ดราม่าหรอกนะครับ แต่เป็นดราม่าฝั่งไทยเองนะครับ ที่แซะนะครับ ชาวโซเชียลนี่ไปแซะ <laughs> เพราะมันเห็นแล้วมันก็ตลกครับทุกคน เอาจริงนะ มันเห็นแล้วมันก็ตลกอะ มันแบบถุงเบอร์ดี้อะไรประมาณนี้ทุกคน มันก็ ผมก็นั่งดูพี่น้อง สปป. ลาวเขารีวิวนะ ผมก็ขำ ก็ขำ แมสเนี่ยก็ไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะครับ ผมไปขำไอ้กล่องสุ่ม ที่เขาบอกว่ากล่องสุ่มแล้วไม่เห็นถ้วยช้อนจานเป็นในพลาสติก เป็นกระดาษใช่ไหม ที่เห็นอยู่ตามเซเว่นน่ะ อันนั้นนะ <laughs> นะ เบอร์ดี้ก็พอได้นะครับนะ แต่ว่าที่เขาชอบแซวกันก็ คนไทยเขาแซวกัน เขาดราม่ากันก็นี่แหละ มันเป็นของที่มันเหมือนไม่มีอะไรทุกคนนะ มันน่าจะเป็นแบบตุ๊กตาที่ผมพูดไปนะทุกคน เป็นตุ๊กตา เป็นหมวกก็ได้แบบเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับนะ ยังไงก็ขอโทษขออภัยเนาะ พี่น้อง สปป. ลาว <laughs> นะ ขอโทษขออภัยพี่น้อง สปป. ลาวด้วยนะครับนะ นั่นก็ถือว่าเป็นสินน้ำใจเนาะ ของฝั่งไทยที่ได้มอบให้นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ